เฌอเบ็ทพาเนี่ย
เฌอเบ็ทมีคนแอบดูเฌอเบ็ท
เจ้าชี
หาอะไรไม่เอาโบค่ะ วันนี้เร็วทุกคน วันนี้แม่อูไม่มีอะไรให้เฌอเบ็ทกับออมเล็ตกินนะคะ ออมเล็ตก็นั่งซ้อมกีตาร์ ตั้งแต่เช้านะคะทุกคน มาค่ะเฌอเบ็ทวันนี้มีอะไรกิน เฌอเบ็ทขา
มีไส้กรอกกิน
วันนี้มีไส้กรอกกิน
คนละ4 ชิ้น
วันละ4 ชิ้นมากกว่านี้ได้ไหม
ไม่ได้คนละ4 ชิ้น
แค่นี้พอใช่ไหม
หนูกินก่อนนะ
แล้วออมเล็ตอ่ะ
ออมเล็ตเขาเลยไม่กินหนูก็กินหมดเลย
ออมเล็ตกินไหม
ไม่มีแป๊บนึงอ่ะ
ไม่กินนะเต้าซีกินนะ กินไหมซีเคทกินไหม
ใช่ต้อง
ซีเคทกินไหมครับ
อยากกินไหมคะ
กินครับกินครับเห็นไหมค
คนอยากกินเหรอ
นอยากกินน่ะ
คนอยากกินเหรอ
มีคนอยากกินน่ะ ซีเคทกินไหมครับ ซีเคทซีเคทกินไหม
เอาขยักหน้าขยักหน้า
ออมเล็ตคะมาเร็ว
เดี๋ยวเจ้าสีจะแย่งพี่เป็ดกินแล้วนะ
เออ
หรือว่าหังครึ่งที่เจ้าสีกิน
โอ้ยแล้วจริงๆซีเคทกินได้ไหม
กินได้
กินใครบอกว่ากินได้
กินได้
ออมเล็ตคะ ลงมาค่ะ วางกีตาร์ดีๆ ดูนะคะทุกคน ได้ยัง
ได้อยู่แต่ลูกก็ว่าอยู่เดี๋ยวนะลูกอ่ะ 45
ดูผมออมเล็ตอย่างกับคนบ้าเลย
ลบ แล้วก็ยังไม่ได้หวี
เอามากินข้าวเร็ว กินไหม
หนูเห็น
จริงออมเล็ตเขาจะเอาแบบว่าใส่หมึกกงหมึกกรุบจะต้องให้เผ็ดซาบซ่าตลอดเวลา
อยากกินใส่หมูกรุบเอาไหมล่ะ
ไม่เอาอ่ะ
ลองชิมเอาชิ้นหนึ่งก็ได้
อย่าห่าง
มันจะเผ็ดไหมอ่ะ
อาจจะไม่ เปิดรอไหม
ไม่เอาหรอกมันเช้าอยู่เลยออมเล็ต
เช้าอะไรกินของเผ็ด
เออแล้วหกใส่เสื้อโดนนะ
ใช่ค่ะโดนบันเด
เดี๋ยวนะ
ยิ้ว เต็มพอดีเลย
ทำไมไม่ใส่ไปกับปากอ่ะ หืม
พอแล้วเยอะก็โอ้ยมันโนชิ้นอื่น
ก็ที่เหลือมีไงสามอันเธอเอาไว้
ให้เฌอเบ็ท 5 ชิ้น
แล้วทำไมเชื่อได้สี่อันวะ มีสี่ชิ้น
ทำไมให้หนูอันหัก
สับให้น้องหน่อย อันนั้นน่ะแตกๆอะดีแล้วลูกอร่อยดี
เร็วๆมันจะกินว่าง กิน ได้ไหม
อร่อย
แล้วก็กดอันนี้เข้าไปโอ้ยอะไรเนี่ย
นะออมเล็ตอร่อยไหม
โอ้ย อะไรของพี่เวทเนี่ย
เออชอบกินอะไรเผ็ดๆ มันไม่ควรกินเผ็ดแต่เช้านะออมเล็ต
กินแบบนี้อร่อย
อันนี้เฌอเบ็ทเขาเลือกเองเลยนะไส้กรอกอันเนี้ย มันจะเป็น หนังๆใช่ไหม
หนูชอบหนัง เลยของหนู
แย่งมองทำไมอ่ะลูก
เนี่ย
ไปเลยคนละ4ชิ้น
เอาเร็วเร็ว
มีคนอยากกินด้วย
กินกิน
กินไม่ได้
ผมไม่ได้ฉันไม่ชอบกิน
แล้วเฌอเบ็ทไปเอาของพี่ทำไมอ่ะ
ก็หนูกินไม่หมด
แล้วหนูมือเลอะไม่ใช่หรอเมื่อกี้
ก็ หนูยังไม่หนูยังกินไม่หมด
เอาเดี๋ยวรีบกินค่ะ เดี๋ยวต้องกินนมด้วยนะเดี๋ยวปวดท้อง
น่าเกลียดอะ น่าเกลียดนะ
โอ้ยใครร้องแต่เช้าเลย บ้านไหน
ได้
อ่ะบ้านหนึ่งเหรอ
ไม่หนึ่ง
เอาเร็วๆทุกคนรีบกินเร็วค่ะเดี๋ยวเราจะรีบไปเรียนแล้วนะคะ วันนี้เฌอเบ็ทมีเข้าค่าย3วัน เข้าค่ายนี่ทำอะไรบ้างคะ
เด็กไม่มีข้าวเท่า เล่นกิจกรรม
เหรอ แล้วมีฐานไหม แต่ละฐานไหมแต่ละฐานทำอะไรบ้าง
ฮะ
ทำไมเขาไม่ให้ใส่ชุดพละไปอ่ะ
เขาน่าจะไม่รู้
ไม่รู้เลย
หนูน่าจะไม่รู้
เออเธอนั่นแหละไม่รู้ ไปเร็วรีบไปโรงเรียนเร็ว กินง่ายๆเอานมอีกไหม นมกล่องนะใครจะไปหยิบ ใครจะไปหยิบ ใครไปหยิบ ต้องหยิบไม่ถึงหรอก ออมเล็ตไป
ที่ไหนอยู่ชั้นหนึ่ง
เหรอ ไปหยิบดิเฌอเบ็ทอะ
จริงๆหนูเหยียบตรงนู้นแล้วก็ขึ้นไปอีก
โอ้โหอย่าเหยียบตู้เย็นลูก ตัวอย่างกับหมู
เฮ้ย
พี่ลองผักก่อน
เออ ตู้เย็นพังหมดพอดีใครนิสัยไม่ดี
นิสัยไม่ดี
นิสัยไม่ดีเรื่อง
นิสัยไม่ดี นิสัยไม่ดีแล้ว
ยังไม่ตอบอีก เรื่องอะไร
ผักกรอบ
ไม่ซื้อให้กินแล้วนะเดี๋ยวพ่อเอ็มรู้ว่ากินนี้ก็โดนดุอีก
ไม่เอา
ต้องคนละกล่องกินให้หมดลูก หมดไหมกินหมดไหม ออมเล็ตอะที่ให้กินเพราะอะไรรู้ไหม
เผ็ด
รู้ไหมเพราะอะไร
เพราะอะไร
เพราะอะไรเฌอเบ็ท
กินมาตั้งแต่เช้าเผ็ด
<laughs> ฉลาดมาก
แล้วก็นึกว่าให้กินหมดเพราะอะไร
มันเผ็ดอะลูกก็ต้องกินนม นี่เฌอเบ็ทกินนมเก่งมาก
ไม่ได้กินก่อน เราต้องกินนมขาวไม่เร็วเลย
ต้องกินนมขาวนะจะได้แบบว่าสูงๆอันนี้มันน้ำตาลเยอะ
เวลาเรากินนมขาวเราก็แบบ
เออ มันดีมากใช่ไหมอยู่ที่ โรงเรียนกินไหมนมสีขาวกินหมดไหม กินให้หมดสิลูก กินให้หมดจะได้สูงๆไง เดี๋ยวจะสูงทันพี่ออมเล็ตแล้ว
หมดแล้ว
อุ้ยเก่ง ประมาณเฌอเบ็ทน่าจะประมาณอีกประมาณ30 40 50 30 40 50ประมาณ30เซนห่างจากออมเล็ต อะไร มีคนมอง ไม่มีคนมองแบบนั้นน่ะไปโอเคทุกคน
โอ้ยคนหิวเหรอคนน่ะ
คนหิวแล้ว
คนหิวเหรอ
มือเปื้อนหรือเปล่าเฌอเบ็ท
คนหิวอ่ะมาหมา
ไปโอเคทุกคนแม่อุก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่อง
ชาเบตฟันนี่แล้วก็เอาไปทิศด้วยนะคะ
SHERBET FUNNY ค่ะอะคนคนอะคนคนอะคนคนอะคนนะคนอะจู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  อะคนคนคน บายบายอุ้มน้องดีๆอย่าน้องขาหักไปเร็ว อุ้มดีๆค่ะไปวาง